สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ ดูค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามเสมอ อันนี้แอดกำลังจะไปนานะคะ ไปหาลุงเสือป้าสานะคะ ดูค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้สดๆ เลยนะคะนี่ ปล่อยให้มันเป็นลำมันไปเนาะ อันนี้ไม่กินเนาะ ป๊าด มีแต่หน่อใหญ่ๆ ค่ะ ทั้งหน่อทั้งแหนงมันพี่น้องเบิ่ง เต็มไปเบิดเลยค่ะหน่อไม้ อันนี้คือห้วยลึกนะคะ ติดกับนานะคะ นาแม่นะคะ นายาพานะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เบิ่ง ปล่อยให้มันขึ้นเหี่ยวไปเลยพุ้น หน่อนี่แฮงใหญ่ หน่อนี้ค่ะ หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆ นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย สองฟากฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะ ไปหาลุงเสือป้าสาที่นากัน มาถึงนาแล้วนะคะ ป๊าด น้ำในไฮ่นาเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เดี๋ยวไปดูลุงเสือกับป้าสาดำนากันสองคน ได้หลายแล้ว เจ็บแอวว่าซั่น ป้าสาว่าเจ็บแอว มื้อที่สามแล้วเนาะ ทั้งใต้ดำแล้วบ่ อ๋อ นี่บ่ที่เห็นนี่เนาะ ดำเนาะ ทางพุ้นสิเป็นไฮ่กะ ตะกะ น้ำมีทุกไฮ่เลย สิไปจังใดนี่ คันเทนาเพิ่นก็น้อยน้อย
หาหน่อไม้บง
คือบ่จ้างเหรอ คือบ่จ้างดำนี่
โอ้ย บ่มีคนนี่แหละ
บ่
ขาเข้าอีเทอีกมื้ออื่น
เพิ่นจ้างกันวันละเท่าใดเดี๋ยวนี้ 300 เลี้ยงข้าวพร้อม
เลี้ยงเที่ยง
เลี้ยงเที่ยงเนาะ 300 บาทนะคะ ค่าแรง เลี้ยงข้าวมื้อเที่ยงด้วย แต่ไม่มีใครมา ตอนนี้แย่งคนงานกันอยู่นะคะ มันเริ่มใหม่คือว่าล่ะเนาะ ก็แย่งคนงานกันแหน่จักหน่อย ดำถ่า แต่ก่อนนี่ปิงหลายหลายสมัยน้อยๆ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีปิงแล้ว อ๋อ สมัยก่อนมันมีงัวมีควายเนาะ มันก็เลยมีปิงหลาย ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีควาย
มาก็ถืกยาเขาเนี่ยเซ็ตเลย
แม่นแม่น ถืกยาเขาพร้อม
แมงมุมคุยเลย
ยาใส่ข้าวใส่สวนยางไหม ปิงมันก็เลยหายสาบสูญไปนะคะ แต่ก่อนเนี่ยจะเยอะเพราะมีควายมีวัว ต้นมะข้อ มะข้อมีหน่วยแล้วบ่ มะข้อ
โอ้ย ดก ไปเบิ่งโลด
สุกแล้วบ่
จักสุกบ่สุกว่าได้ไปเบิ่ง
โพนข้อ ปกติมันก็สุกยามเกี่ยวข้าวพุ้นเหรอมะข้อ
ยามดำนานี่ล่ะ
บ่ ยามดำนานี่บ่
ยามเกี่ยวข้าวมันอยากเบิดแล้ว
นี่คือกระติกน้ำนะคะ ติกน้ำเย็นๆ นะคะ
เก็บหมดมือ ดำเร็วบ่ได้
มาเบิ่งมะข้อก่อน โอ้ ดกแท้ เออ ดก ดก มะข้อดก ดกอยู่ ไปซั่ว หน่อไม้ออกแล้วบ่ ยังไม่ออกนะคะ อู้ น้ำเลิกให้ หน่อไม้หวานนะคะนะ หน่อไม้หวาน น้ำท่าเยอะอยู่นะคะ น้ำท่าเยอะอยู่ แต่ก่อนปลาเยอะมากค่ะ เพราะมันติดห้วยลึก ตอนแอดยังเด็กๆ นะ พ่อแม่ดำนาเราก็ปักเบ็ดนะคะ เรายังเด็กอยู่เราก็เป็นแผนกหากับข้าว แอดเชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะเหมือนกันเนาะ ลูกชาวนานะคะ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด ปักเบ็ด ปลาเยอะแต่ก่อน ปลาดุก ปลาช่อน ปลาหมอ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ลุงเสือป้าสานะคะ ดำนาสองเท่านะคะ ความสุขของชาวนาก็คือนี่แหละค่ะ มีน้ำนี่แหละค่ะ เจ้าก็ขึ้นปีนแล้ว เดี๋ยวรอดูลุงเสือปีนต้นมะคอนะคะ เพื่อสิปีนต้นมะคอถ่ายเอาอันภาษาว่าซั่น ถ่ายมุมสูงลงมาว่าซั่น อู้ดกแท้ทั้งเทิงโห สูงแท้ มีเอาบ่ได้แล้วพี่นาง มันมีแนวต่อยเนาะ ต้องขึ้นแล้ว ขึ้นบ่ได้แล้ว
เที่ยงแล้ว เมื่อยแล้ว
ไปขึ้นไปกินข้าวเที่ยงแล้ว
ไปกินกับหยังล่ะ
เล็บขี้ทูด
ยังเกาะ
เล็บปมือมันจะออกเหรอ
เล็บสิแตกแล้ว เล็บจะฉีกออกแล้ว
มันเน่าเหรอ แต่ว่าดำเร็วบ่ได้นี่
พี่สมแบกับอันภรรยาเพิ่นว่ามาดำซอยเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปกุกกอก
บ่ เห็นเพิ่นดำอยู่ สองมื้อ ดูลุง
มาเมื่อวานได้มื้อเดียว เราก็ได้สองมัดสมแด เมียเราเจ็บตีนลงบ่ได้
มาเราเคี้ยวพี่ๆ
<laughs> เพิ่นใส่หลาย เพิ่นใส่ก้าหลาย
เอฟซีว่าสมแบ้อย่าใส่ก้าหลายหลาย
ก้าสิบ่พอได้ว่าติ ก้าแฮงโปดอยู่ว่าติ
เกิดนี้ก็เที่ยงน้ำก็บ่กิน กล้ามันแหลก หลายบ่ได้ดอก นั่ง
ใส่สองต้นบ่ สองสามต้นพอ
สองสามต้น สี่ต้น
สองสามกีบพอ เดี๋ยวมันก็แตกกอออก ข้าวเหนียว แต่บ่แม่น กข 6 เนาะ
บ่
ยังบ่แม่นข้าวใหญ่เนาะ ข้าวกลางเนาะ
ใส่บ่ได้ของหน้าเขาก็พอ
เป็นหยัง
แห้งเด้
ข้าวดอซั่นอันนี้เนาะ ภาษาบ้านเราก็คือเขาดอ
ก็ขอดำน้ำแม่จอย
ป้าขึ้นไปกินข้าวเที่ยงแล้ว เดี๋ยวบ่ายค่อยมาลงใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ